เป็นพุทธอุทยานนะครับที่พระนครศรีอยุธยาเวลาเราจะเข้ากรุงเทพก็จะมี รูปเคารพหลวงปู่ทวด ใหญ่สูง เด่น ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นจุดพักรถแล้วก็แวะหาซื้อของกินของฝากได้ครับ ก็จะมีที่พักผ่อนสำหรับนักเดินทาง ที่นี่คือหลวงปู่ทวดณพุทธอุทยานนะครับก็มีทั้งโอท็อป มีสินค้าของพัฒนาชุมชน ครับ ที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแวะตลอดเวลา ด้วย สถาปัตยกรรมที่ลงตัวกับรูปเคารพหลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยครับก็เด่นเป็นสง่าหลวงปู่ทวดก็เป็นที่เคารพของผู้คนโดยทั่วไปโดยเฉพาะ คนใต้แล้วก็ ชาวมาเลก็ ยังให้ความเคารพ พระคุณเจ้าอยู่นะครับ ที่นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับที่นี่ เราจะเดินไปตรงใกล้ๆพระพุทธรูปเลยนะครับ ดู ที่ฐาน ให้รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ข้างๆนี้ก็วิวสวยมากมี มีเรือนไทยหมู่บ้านเรือนไทย ก็ปลูก เข้ากับบรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือนไทยดูเหมือนจะคู่กันกับ บ้านเมืองนี้มาช้านาน ถ้าไม่ติดโควิดนี่ผู้คนก็เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ผู้คนก็จะนิยมมาที่นี่มาก เดี๋ยวผมจะพาท่าน เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับเดินเข้าไปข้างในนั้นเพื่อจะไป กราบ พระคุณเจ้าใกล้ๆเลยนะครับไปกันครับ แต่ก่อนจะไปกราบเนี่ยไงผมก็ชอบเรือนไทยอยู่ดีนะครับ มันสวยนะครับ ดูแล้วสวยมากเลย แต่เป็นสมัยใหม่ก็คือฐานอาจจะเป็น เสาปูนแต่ก็พอยอมรับได้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะเลย มุมนี้ก็สวยนะมุมนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเข้า ความเก่าแก่เนี่ยถ้าจะให้เข้ากับบรรยากาศก็คือ เป็นพื้นศิลาแลงอย่างนี้นะครับมันดูบรรยากาศแบบเก่าๆดี นะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แห่งพระนครศรีอยุธยา งดงามมากทีเดียวครับ สเกลนี้ถูกต้องเลย เดี๋ยวนี้ช่างเก่งเนาะช่างคนไทยนี่เก่งมาก ทำพระองค์ใหญ่ได้สวยนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้นิดสงสัยจะไม่เต็มเฟรม ครับสวยมาก น่าเลื่อมใสมากครับ โอ้โห ยิ่งดูยิ่งงดงามนะครับ นี่เรามาใกล้ๆเลย ครั้งก่อนมาไม่ได้เข้ามาถึงขนาดนี้ครับ จะต้องเดินขึ้นบันไดไปอีก ถึงจะ ถึงองค์ท่าน เนี่ยครับ สวยทีเดียวละสีทองเหลืองอร่าม เด่นเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกลเลยครับ สวยมาก ผมจะแพนให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ วันนี้เมฆเป็นใจซะด้วย ก็ถือโอกาสกราบไหว้เลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา สาธุสาธุสาธุนะโมทามิ ขอให้พระเจ้าและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความร่มเย็นนะครับ ท่านที่ดูอยู่ก็ขอให้ประสบโชคดีด้วยเช่นกัน ขอให้มีความสุขความร่มเย็นครับ ใหญ่มากเลยครับ ครับแล้วก็ถือว่าโชคดีมากนะครับวันนี้เราได้มากราบหลวงปู่ทวด โชคดีมีสุขทุกท่านนะครับ คือถ้ามีโอกาสใครก็ น่าจะผ่านมาก็มาแวะกราบ พระคุณเจ้าได้ครับพระเดชพระคุณเจ้านี่ เข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นรายละเอียดเยอะเลยทีเดียวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้มีความสุขโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ